สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เมื่อนี้ ส พาโชคกับมาที่บ้านตาฝันแม่นครับ วันหวยออกครับ เมื่อรวยครับเมื่อนี้รวยรวยล่ะครับ พี่น้อง เมื่อนี้ก็มาตาม ต่อคุณตาแล้วครับ มาตามติดสถานการณ์นะครับ มาเกาะติดอีกว่าเมื่อนี้คุณตามีตัวใดเด่นๆครับ เพราะว่าเมื่อนี้มือลงทุนมือสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็มือลำมือรวยมือนี้แหละครับ ตาม ส พาโชคมาครับ มาฟังคุณตาว่า มีตัวใดเพิ่มเติมมั้งครับงวดนี้ เอาสวัสดีครับ
เออโอ้
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
หวัดดีหวัดดี
เมื่อหวยออกได้มือนี่
หวยออกโอ้มือนี่มันออกมันมันประหัดเนาะ
ครับมือนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามมาหาแนวทางมาสรุปครับ
อืม
มือนี้เป็นมือสรุป มือลงทุนแล้ว
ได้ยินว่ามือจังสี่ตัวคุณตาเพิ่นฝันคิวฝันแม่น
เออว่า ว่าฝันว่าเคยฝันเจียวมันก็บ่ฝันได้บาด
สุสุเทียมันถึงมือนี่มัน
เอา
เออ
แม่นหรือเด้เนาะ
เออแม่นรอดบาด
เที่ยวก้อนคือกันนี่เนาะเที่ยวก้อนว่ามือนี่
บาดนี่มันหลดซื่อๆอยู่แหม
ครับ
บ่มันหยังจักเที่ยเลย
เที่ยวก้อนมาสรุปมือนี่ว่าท่าน
อืม แต่ว่าว่าบ่ฝันกับฝันอยู่ห่างจักแม่นหยังบ่ฝันหน่อยๆ
คือ เออ
แต่เก่า
ฝันว่าจักไปใส่ รถมันไปรถเป็นอันนั่นขึ้น เป็นคือพ่นปวกนี่ เป็นขึ้นเพราะว่าในน้อยๆบ้านแมวอยู่เทิงหันแหม
ไม่
แมวง้อยอยู่จมอันปวกแหมแมว บ้าน
เนี่ย
เห็นตั้งแต่อันลูกมัน ว่าลูกมันเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งคักๆมันหลบฟึ่งใส่ข่อยคือสิงโตนี่แม่บาดนี่
โอ
เอา
้
เฮ้ย แมวแม่กับลูกตัวนี่ว่าซั่น มันมีสองตัวตัวนี่ว่าซั่นแม่
ว่าลูกยามใด
บ่ได้แท้แล้วมันอัน แมวแม่กับลูก
อืม
ข่อยก็ซ่องย่านผุนที่เพราะว่ามันยิงแขวเจ้าข่อยเด้
อืม
ว่ามันจะกัดอีหลีตัวนี้ว่าซั่น ว้ายมันจังไดแมวว่ามันมีแมวน้อยตัวเดียวมันล่ะมันแม่กับลูกตัวนี้ว่าซั่น
เป็นแมวแม่กับลูกสิ
ข่อยเลย เออข่อยเลยหูเมีย
ห้อยขันมันเลขกับมันเลขพี่กับน้องเลข
อืม คันคันข่อยก็เลยมาคิด คิดไปคิดมาว่ามันสิบ่แม่นเลขกัน ผาอีหลีบ่ว่าซั่นแม่สัตว์นี่มันน้ำซีว่าซั่นดอก
โอ้สัตว์อันแมวนี่น้ำซีบ่
เออ แมวมันก็น้ำซีตัวสัตว์ซีเท่าเลย
ไม่มีลูกหน่อยอีกที
แม่น
มันมีลูกน้อย ตำอิดก็ก็เห็นแตะลูกมัน ว่ามันบ่มีแม่มันมันเบิ่งคักๆแม่มันอยู่ทางใต้พุ่น มันง่อยแม่มันอยู่เด้
อืม
มันง่อยแม่มันง่อยอยู่หลังแม่เห็นไหม บัดเบิ่งคักๆมันละมันแม่มันเห็นหน้ามันอยู่ทางใต้นะโอ้ยมันเลยยิงแขวซะข่อยที่เนี่ย
เออ
ว่ามันสิกัดตัวนี่ว่าซั่น ว่ามันมีแมวน้อยตัวเดียวมันเลยมันแมวสองแม่กับลูกพุ่นตัวเดียวซั่นข่อยว่าก็เลยหูเมีย
โอ้ฝันน้อยๆแข็งๆตัวนี้วันนี้
เออ ว่าสิฝันไปตัวที่ตัวใดมันแม่นบ่ล่ะมันสิเป็นเลขเป็นหวยบ่ก็เลยวาจั่งซี้ ก็แล้วไปเลยเดี๋ยวบ่สนใจนี่หัวก็คือพ่อนี่
มาแต่ว่าฝันที่ฝันอยู่ตัวนี้
เนี่ยฝันอยู่ห้องฝันน้อยๆ
เอาฝันน้อยๆแข็งๆนี่เด้แต่ก็มันแม่น
เออคิดว่ามันสิบ่แม่น นะก็เลยเอ้า บ่คิดไปคิดมามันสิบ่แม่นเลขกันสี่หนึ่งอีหลีวะนี่ว่าซั่น
มันไปเขาเลขพันผ่ามันบ่
เออมันเลขวันผ่ามันได้สี่หนึ่ง
ได้สี่กับหนึ่งติ
อืมแต่ว่ามาคิดแล้วกันสิตีเอาว่า อัน สัตว์สี่เท่ามันก็ มันก็น้ำสี่อยู่แล้วนะ
ครับ
ว่ามันมีลูกมันก็สิบ่เป็นสี่หนึ่งอีหลีแต่ว่าข้อยเลยคิดว่าจังซี่
โอ้
อืม
มันคิดไปคิดมามันฝันอยู่ติ
อืม เออ
เกิดฝัน
ว่าบ่คิดพ่อดิ
ฝันแล้วฝันว่าเขากับเลขพันผ่าอีกบัด
เออบ่คิดพ่อว่าเลขพันผ่าที่บาด
โอ้เข้ากันพอดีเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืมก็มันจะเป็นสี่หนึ่งได้เด้อว่าซั่น
เลขพันผ่านี่เฮ็ดมื้อใดน้อเนี่ย
โอ้ยให้ไปโดนอยู่ดิ
ติ
เออตะตองวดพุ่นดิ
โอ้บาทรุ่นเฮ็ดพันผ่าเอิ้นเด้อมันต้องต้องได้เบิ่ง
อืม
ทายถ้ำแหมสิให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นนำแหม
พอดีนั่น เอาออกมา เอาออกมาไปมันอีแอดมาเห็น
อืม
มาทุ่ม
โอ้มาท่วมพอดี
เออมาทุ่มพอดีอีแอดแล้วเดี๋ยวทายไป ก็มันน่ะเป็นผู้เปิดให้มันเปิดเด้
อ๋อ
เปิดเบิ่งดูแอดว่าซั่นแหละ พอบ่ได้เฮ็ดบนมันก็บ่ค่อยหัวท่าปานใดนะมันได้เฮ็ดแล้วก็เลยเอามาให้มันเปิด
ครับ
เปิดแล้วเบิ่งดูมันเปิดเปิด เปิดที่แรกก็ได้สี่พับโลด เปิดเที่ยที่สองก็ได้หนึ่งโลดจังซี่นะเปิดไปอีกบัดนี้บ่มีจ้อย
บ่มีจักอันที่มีสองตัวเท่านั้น
มีเท่านั้น
โอ้ก็ขังอยู่เด้อเนาะ
เนี่ยอ้าวมัน สิแม่นสี่หนึ่งอีหลีบ่ ว่าซั่นก็แล้วไปแล้วว่า
ดังไปได้นี่เลย
บาดมันมาฝันน้ำก้นบาด มาฝัน
ฝันมื้อใดนี่สิฝันนี่
โอ้ยฝันนี่มันฝัน
เมื่อคืน
ตั้งแต่บ่ทันเปิดผ้าพุ่นดิ
โอ้ฝันตัวเนี้ย
อืม บาดนี้มาคิดน้ำก้นบัดเปิดผ้าแล้วซั่น้ดิ
ว่า โอ
เอามันจะบ่แม่นสี่หนึ่งอีหลีบ่ว่าซั่นคิดพ้อความฝัน สัตว์สี่เท่ามันก็สิบ่เป็นสี่ซะบ่ว่าซั่นแมวก็แมวน้อยตัวหนึ่งมันขี่หลังแม่ยังบ่เห็นว่ามันมีแต่แมวน้อยตัวเดียว ก็เลยสิไปหยอกมันนะ
อืม
มันปันมีแม่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันเลยยิงแขวเจ้าของก่อนช่องย่าน <laughs> ว่าย่านมันกัด มันเลยหูเมีย
แนวอยู่เทิงจอมปลวกติไปเทิงโพนติ
เออมันเป็นพวงปวกปวกหมูสีว่าซั่นปวกหมูสีน้อยๆเป็นนั่นจ้ะ มันหลังว่ายึดนี่เองนี่
อืม
ว่ามันมีตั้งแต่แมวน้อยเท่านั้น ว่าแล้วก็สิหยอกมันว่าซั่นมาหลดแม่มาหลดห่วงมาหลดยิงแขวเจ้าข่อยจันนี่
วึ่งวึ่งขึ้นติ
ห้วย
เออพอหลดส่งย่านแต่ได้เห็น ว่ามันมีแมวแม่มันอยู่ตัวนี่ว่าซั่นว่ามีแมวน้อยตัวเดียวมันว่าแม่นั่นน่ะก็หลดถอยออกมาจันนี่
แตกเลย
เอาไปมาลงเมีย ย่ามันกัด
อืม
อันสิเว้าแล้ว
บาดนี้มาคิดพ่อ
ฝันจังซี่มันก็เป็นตาแม่นยื่นแล้วเว้ยน้อยๆแข็งๆ
บ้า บ่ฮอดซ่าได้คิดว่ามันสิบ่แม่นเพราะว่ามันฝันจังซั่นนี่ ก็เลยบ่ฮอดซ่าเสียเอ้ยมาคิดไปคิดมาบ้า มัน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 มาเปิดผ่านมันก็ได้สี่หนึ่งมันจะบ่เป็นสี่หนึ่งอีหลีซะบ่ว่าซั่น
โอ้บาดนี้ติ
อืม
อืม
แต่ว่าอยู่เทิงจอมปลวกคันแม่น
เออมันเป็นปวกหมูสีคือเมื่อนั้นข่อยลงไปนี่
มากก็สิแม่นมา สิเป็นเลขบนนี่เนี่ยเอาคันแม่นนะ
เออได้ว่าเจ้าจะลงไปหลายว่าซั่น มันไก่มันเมียว่าซั่น พูดอะไรมองมัน เขาอีรัดเฮ็ด ใส่ทอมองเขาเฮ็ดตรงพุ่นแหม
โอ้ไปพุ่นติ
เออพวกหมูสีอันนั้นอยู่หั่นเด้
ไปพุ่นบ่บัน โอ้
อืมข่อยตะกี้ข่อยนำหาพ่นอันเห็นมามามาข่อยก็นำหาพ่นนะ
โอ้มีสอง
ได้นี่แหละว่ามันก็มีแต่พ่นปวกหมูสีแหละอยู่หั่น
อืม ครับ
งามงามว่าซั่น
อืม
ไปกับไปเบิ่งอยู่หม่องใดอยู่หม่องเขา บอกบุญสีเฮ็ดอันตรงหั่นล่ะว่าซั่น
อืม
ไป ไปเบิ่งมันพ่นปวกหมูสี พอเขาเลยไปถางไว้นะเขาบอกไปใกล้จักเทียบาทนี่
ทางไว้แล้ว
มื้อนั้นเขาได้ลงไปอีกว่ามันหญ้าเกิดท่วมอีกแล้วบอกลงไปเบิ่งกันแน่ว่าท่านก็เลยลงไป
อืม
ลงไปก็ไปลูบไปลูบ ลูบกันลูบเนี่ยก็ไปลูบ อ๋อคำมันอยู่ที่อยู่นี่เกี่ยวกันนี่เด็กก็ขึ้นให้เบิ่งดูว่าท่านบ่มี
อืม
รูปซื่อๆบ่แล้วยังท่าเด้พอว่าลงไปซื่อๆ
อืมบ่ได้บ่ได้ทาแป้ง
อืม มันเลยมาฝันนะลุงดิน
อืม
อืม โอ้ไปทำความสะอาดแล้วเลยมาฝันตัวนี้
เออ เออไปทำความสะอาดแล้วเลยมาฝัน
แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคตัวนี้
จังว่าห้วยมันสิบ่แม่นอีหลีซะบ่ก็คิดไปคิดมาแล้ว บัดให้อีแอดนั่นเปิดผ้าน่ะมันหลบ
อันนี้
ไปจังซั่นซั่นนี่
คือน้ำตาเทียนเนาะนี่เนาะ
อืมอันนี้อันนี้มันอันเลขน้ำตาเทียน
นี่ นี่เลขน้ำตาเทียน
อืมนี่ละเอาก็ตีไว้แล้วละ
อืม
ตีจังซั่นน่ะมีเท่านั้นล่ะ
ครับเมื่อสรุปเนาะเมื่อนี้สรุป
อืม แต่ว่าเลขเลขอันพุ่มอยู่นี่นะเลขนั่นอยู่นี่นี่ มันมัน ขอพระเดชทางนี่รู้วินขอพระทางไม่เห็นในตัวต้นมุ้ยอยู่หันติด
ครับครับ
ติดที่น้ำกัน
อยู่หม่องใดเหรอ
นี่แล้วเดี๋ยวแค่ติดเฮี้ยงกันอยู่กับกกหวานเนี่ย
เป็นต้นมุ้ย
ต้นมุ้ยนี่แหละมุ้ยดอนนะ
โอ
แต่ว่าคนบ่หูจัก
้
ไปหาทั่วทิพย์ทั่วแดนว่าจะหามาต้มโรคเบาหวาน
เป็นเป็นยา
มันเป็นยาเบาหวาน
อืม
ผู้ใดก็ถามหาบัดนี้
อันนี้ อันนี้คือเลขน้ำตาเทียน
พอไปเห็นแล้วก็เลยว่าปากเลยว่าเท่าปานนี้แหละ
อืม
ก็เลยไปท่าไว้หันน้ำท่าไว้โพ้นน้ำสินะมองค่อยเอาค่อยเอา บัดเห็นอยู่อันกกมุ้ยน่ะมันเป็น สามห้าสาม
อืม
สามหนึ่งน่ะมันจะอยู่ทางใต้
อ๋อนั่นน่ะนั่นเลขภูมิเนาะ
อืม เขาก็เลยมาตีเป็นเลขสองตัวของกัน แต่ว่าอยู่พ้นน่ะมันเป็น มันเป็นสามห้าเจ็ด
อยู่พ่น
เบื้องทางใต้ก็เป็นศูนย์สอง ต่อว่าชัดปานใด ต้องคาดว่ามันจะเป็นศูนย์สองก็เลยเขียนไว้ที่
อืม
พอมาถัวใช้กันก็เลขน้ำตาเทียนเลขห้านะครับ ขันสิมันสิว่าเป็นนะมันก็ต้องเป็นสองเป็นศูนย์เขาก็มาเห็นศูนย์สองสองศูนย์ไว้นะ
เออแต่ไอ้ที่ที่ตีออกมาแล้วนี่เป็น อันนี้คือเลขน้ำตาเทียนเนาะ
อืมอันนี้เลขน้ำตาเทียน
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองสองศูนย์เนาะให้เพื่อนกลับเอาเนาะ
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดสองสองเจ็ด สำหรับเลขพันผ่านี่ก็มี
นี่ละ
ตัวเดียวเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่เท่านี้
เออเออตัวเดียว อืม ทุกท่าน
เอาสรุปไปหมดเลขพุ่ม
อืม
เมื่อนี้มันสรุปของตาฝันแม่นแล้วเนาะเอาอันนี้เลขพุ่มเด้อครับพี่น้อง
เลข โอ้อันนั้นเลขพุ่มเนาะ
ครับนี่แหละเฮี้ยงกันอยู่นี่แหละครับ
เอาเฮี้ยงกันไว้ เอายับลงอีกนิดนึงเอายับมาพี่ยับมาพี่เออ นี่คือเลขของคุณตาฝันแม่น เลขพุ่มกับยุนี่เลขต้นมุ้ยกับยุนี่เนาะแม่นบ่
อืมอืม
ต้นมุย เลขพุ่ม เลขเอ่อน้ำตาเทียนเลขพันผ่าสรุปแล้วก็คืออยู่นี่หมดเด้อ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ก็เบิ่งเอามักตัวใดชอบตัวใดก็ หยิบจับ
พิจารณาเอา
ไว้ เรียกเอาเนาะ
อืม น่าว่ามันมีความมั่นใจตัวใดก็ อืมตัว
เออนั่น
อันนี้พ่นเก่าติ
อืมอันนี้พ้นเขา
เอาอันนี้แหละของคุณตาครับสรุปหมด
มันเข้ากันยุ่นนะ
สรุปให้หมดแล้วครับตัวเลขใกล้เคียงกันหมดครับ
อืม โอ้ เอาศูนย์สองสองศูนย์ก็มีอยู่อันเก่าเนาะ
อืม
พุ่มเก่า
อืมก็เฮาเคยเอา
จ้า เอาเบิ่งเอายับมาพี่อีกเออจังสัน
เอาก็สรุป สรุปแล้วเลขคุณตาฝันแม่นเมื่อนี้สรุปให้หมด พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์เอาได้อครับไปเบิ่งเอามักชอบตัวใดจังไปลงทุนครับมื้อนี้ละมื้อสีรวยครับพี่น้องครับ
อืม
มักน้ำคุณตากะ จัดได้ครับชอบตัวใดเลือกเอาครับพี่น้องครับ นี่ทาง เลขพันผาเราเน้นๆกับมีสี่หนึ่ง หนึ่งสี่นี่แหละครับ
อันนี้เลขโพ่นเก่ากับห้าสามเจ็ด ห้าสามสามห้าสามเจ็ดเจ็ดสามสองศูนย์ศูนย์สองไม่เท่านี้เนาะเอาเจ็ดสี่มาแต่ใส่เนาะนี่
อืม เจ็ดเส้นน่ะเฮ็ดเป็นตัวทดลองไว้ซื่อ
โอ้เป็นตัวร่อง
โอ้เลขสำรอง
ๆอืมเออทดลองไว้ขึ้นไว้นะ
สำรองไว้เนาะจ้า ค่ะ
ขึ้นไว้แต้มหนึ่งเพราะมันมีเจ็ดสามอยู่หัน
อืม
โอ้จ้าจ้า
เออ
นี่แหละก็ตัวเลขทั้งหมด
อืมหมดแล้วครบแล้ว ครบกระบวนแล้ว
โอ้ เลขชุดใดก็มีแต่ มีแต่เลขสามหาตัวนี้เป็นส่วนมากเนาะ
เออ มัน
สามห้าสาม
มันได้จังซั่นเป็นเข้าเด้
อืม สามหนึ่งสามห้าห้าสาม
ในคุณตาสิติดสาม
อืม
ติดสามจ้าเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาแคปเอาเพราะว่าเลขทั้งหมดนี้ของคุณตาเอามาให้เบิ่งหมดแล้วพี่น้อง มือนี้คือมือรับทรัพย์มือวันหวยออก ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยเงิน ในวันที่สิบหกช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอ ขอบคุณคุณตาขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ให้กำลังแรงใจให้
เออ อืมอืมอืม
ตลอดมาเนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณตาค่ะ
อ๋อ เออ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
ค่ะ
คร
เอาขอให้
สวัสดี
ับ
โชคดีเด้
ค่ะ
อ
โชคดีเด้
กะอวยพร
อ
เอา
นี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นจักน้อยเนี่ยค่ะ คุณตา
โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเป็นเจ้าบุญ บารมี ขอให้เลขเข้าเด้อขอให้แม่นเด้อให้ ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคน เป็นคือจังความนึกคิด ก็คาดว่ามันสิแม่นอยู่ก็หามันบ่เข้าหามันเข้าเราก็บ่รู้จัก
ค่ะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
อืม เออ เฮ็ดออกมาก็ขอให้ได้ให้แม่นเฮ็ดเป็นแนวทางทางให้แนมให้เบิ่งอืม แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ก็ มีความมั่นใจจังซี่ล่ะเพราะว่ามันก็เฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้ซื้อดอก <laughs> บ่ซื้อมีแต่เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งให้แนมไปซื่อๆเออก็พิจารณาเอา
ค่ะ
ก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อสา
ค่
ส
ธุ
ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
าธุ
<laughs>